พี่คะแล้วใครบ้างที่ชอบเมตี๋อะคะพี่เองน้องนะ
ยายสามเตียงสิ
<laughs> พี่เองนะ
<laughs>
พี่เองคนเดิมพี่ชอบเมตี๋
สวัสดีค่ะ เจ๊ไฝมาแล้ว วันนี้เจ๊ขออนุญาตจุดธูป9ดอกปักกลางกะละมังลาบเพราะเรื่องนี้ต้องใช้ญาณทิพย์ระดับผีกระสือมูเตลู สายสแกนใจดารา เจ๊ได้กลิ่นความรักความคิดถึงจากฝั่งสาว น้องออม แบบแรงมาก โอ้ยกลิ่นมันลอยเข้าจมูกเจ๊จนต้องถามว่านี่ลืมปิดฝาถังออโมนหรือแม่ เรื่องมันมีอยู่ว่าน้องออมของเราจ้าออกมาพูดอยู่ทุกวันเหมือนคนเพิ่งโดนเปิดล็อกกุญแจหัวใจว่าชอบตี๋ฮ่องกงค่ะ เมตี๋บินไปจีนค่ะ คิดถึงเมตี๋ไหมคะ โอ้ยพูดทุกวันพูดย้ำพูดซ้ำพูดวน เหมือนบทท่องสอบโอเน็ตเจ๊ถามจริง นี่มันคิดถึงเมตี๋หรือคอร์สติวเตอร์ติวรักคะและประเด็นคือเมตี๋คนนั้นเพิ่งบินไปจีน เครื่องยังไม่ทันเตะรันเวย์สาวน้อยของเราคือกางอาณาเขตทันที โอ้ยตายแล้วตายแล้ว นี่มันพฤติกรรมแฟนคลับสายประกาศกรรมสิทธิ์อย่างถูกกฎหมายหรือเปล่าคะภาพลอยเลยแม่ เครื่องบินกำลังทะยานขึ้นฟ้าแต่หลิงกำลังดูวิวจากหน้าต่างน้องออม โอเคค่ะ ตั้งค่ายรอท้าวัดใจเลยค่ะ โอ้ยเจ๊ขำจนสำลักน้ำเจ๊ฝ่ายสรุป4ประโยคทองของออมนะคะ ชอบตี๋ฮ่องกงเมตี๋บินไปจีน คิดถึงเมตี๋ไหมคะกางอาณาเขตทันที เจ๊ฟังแล้วคือ นี่มันซีนพระชายาขึ้นครองตำแหน่งในวังหลวง ไม่ใช่ติ่งธรรมดา นี่ติ่งตำแหน่งนางเอกเรื่องจริงค่ะ และที่พีคคือออมถามเองตอบเอง ตบมุกเองจบเอง คิดถึงเมตี๋คิดถึงเมตี๋ที่อยู่จีนแล้วเหรอ นี่คือบทถามที่ไม่มีใครถาม แต่ตอบเองเรียบร้อย ใช่จ้ะใครบอกไม่รู้ แต่หน้าออมของเราบอกทุกอย่าง หน้าลูกคือหนังสือข้อความลับไม่ต้องสแกน QR โอ้ยแล้วพอเมตี๋ไม่อยู่ น้องออมของเราคืออาการออกอัตโนมัติแบบไม่มีหมอนรองคอ บทพูดคือแบบเมตี๋ไม่อยู่ งั้นออมขอครองโลกก่อนนะคะ ตอนเมตี๋อยู่เท่ากับออมอ่อนโยนสาย soft ตอนเมตี๋ไม่อยู่ เท่ากับออมโหมดผู้นำเหล่าทัพสารพัดด้อม เป็นสาวหวาน แต่มีโหมดนักรบไซเบอร์ และประโยคสุดท้ายของน้องออม ที่ทำเอาเจต้องดีดสะบัดวิกคือแมตตีเท่ากับ 00K มติของอ้วม โอ้โห ปิดชื่อรหัสลับแบบสายลับ Mission Love Possible แต่พูดขนาดนี้มันไม่ใช่ปริศนาแล้วลูก นี่มันเฉลยกลางอากาศค่ะ เอาจริงแต่เจเป็นแมตตีเจจะรีบบินกลับจากจีนทันที เพราะกลัวน้องออมทำประกาศราชกิจจาเรื่องสถานะ โอ้ยนี่มันไม่ใช่แค่แฟนคลับรักดารา แต่นี่มันคือแฟนสาวห่วงแฟนต่างแดนคำพูดคือห่วงนิดๆขำๆแต่น่ารักเวอร์ ถ้าเมตี๋อยู่จีน 7 วัน ออมอาจตั้งเมืองได้ 3 จังหวัด ถ้าเมตี๋อยู่เดือนหนึ่งออมอาจประกาศใช้ธงชาติใหม่เป็นรูปหัวใจ ถ้าเมตี๋กลับมาภายใน 24 ชั่วโมง คาดว่าหัวใจออมจะทำงานปกติอีกครั้ง ความรักความผูกพันหรือความคิดถึงของคนสองคนนี้ บางทีไม่ต้องพูดตรงๆ ก็รู้สึกได้จากแววตา น้ำเสียงและการกระทำเล็กๆ น้อยๆ บางทีประโยคขำๆ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างชอบเมตี๋ค่ะ คิดถึงเมตี๋ไหมคะ มันอาจจะเป็นความจริงใจที่แฝงไว้ในมุกตลกก็ได้นะคะ แต่เจ๊จะบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าความสัมพันธ์มันสวยงาม ขอให้มันเจริญเติบโตแบบมีความสุข ต่อให้วันนี้อยู่เมืองไทย พรุ่งนี้ไปจีน หรืออีกวันนั่งกินชานมคนละทวีป แต่หัวใจมันอยู่ใกล้กว่า Google Map เสมอค่ะลูก ถ้ามีโมเมนต์หวานๆอีกเมื่อไหร่ เจ๊จะรีบมารายงานก่อนสำนักข่าวทุกสำนัก แม้กระทั่งนาซายังห้ามไม่อยู่ เพราะที่นี่คือช่องที่รักและอินกับรักของหลิงออม เราจะยืนหนึ่งเรื่องข่าวอย่างมีคุณภาพ รักแบบไม่ทำร้ายใคร อินแบบไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ